ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสนี่เลย เอารถตัวนี้ไปทดสอบกันนะครับ Kawasaki ZX six R ของที่แฟงไรเดอร์นะ แล้วก็มาดูเป็นท่อโยชิมุระนะครับ ใบยาว ทำไมมันความแตกต่างเป็นยังไงจาก อาร์ ซิก ผมจะขอพูดในคลิปนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไง feeling ยังไงขับมันไหมเราไปดูกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่แฟงนะครับ พี่แฟงของ Big Dog Channel นะครับ โอเคนะขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะขออนุญาตนะครับ โอ้โห น้ำมันหมด ปรับเซตโหมดก่อน อ่า full action สาม โอเค เสียงค่อนข้างที่จะนุ่ม โอเค นะครับ ไปดูกันเป็นไงนะฮะอ๋อฮะต่างจากหกห้าศูนย์มากๆเลยนะครับเพื่อนๆผมจะลองซัดลองดู ว่า feeling รถค่อนข้างจะเป็นไง ผมว่ารถมันค่อนข้างที่จะไม่สูงมากคล่องตัวนะครับ feeling รถค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะครับ แล้วก็นะ รอบมาโคตรเร็วนะครับ ผมจะขอทดสอบลองดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ หน้าจอหน้าปัดเลนไมล์เพื่อนๆมองแค่มันจะคล้ายๆกับของ Ninja สี่ร้อยนะนะครับ แต่ปั๊มหน้านี่โคตรสุดอ่ะ ผมว่าเท่ดีนะ มันมีกระปุกด้วย เป็นโชคหน้าเป็นของโชว่านะครับ เฮ้ย โชคมันแบบแข็งนิดนึงนะ รถแข็งเปล่าวะ โอเค ไปลองกัน เอาโอเค อือหือว้าว โอ้โห ค่อนข้างที่จะมัน quick shifter smooth มากเลยนะครับ โอ้ ใจเย็นๆใจเย็นลูกพี่ใจเย็นโอ้โห ขับมันมากครับเพื่อนๆจิวค่อนข้างที่จะโอ้ผมจะลองเทโค้งลองดูอือหือแหมสุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆ ก็นะถือว่า ขับมันนะครับในระดับหนึ่งนะครับก็พี่แฟรงค์บอกว่ารถ มันประหยัดน้ำมันตอนนี้ผมขับในคล้ายๆว่า มันจะเป็นโหมดอ่า eco นะ เป็นโหมด eco ของทาง Kawasaki นี่มันขึ้น ตัว eco เลยนะครับว่ารถ มันอยู่ในโหมดที่มันขับประหยัดนะครับเพื่อนๆ โอ้ขับมันอยู่นะผมว่านะ ความรู้สึกของผมคือมัน smooth มัน มันคนละ feeling กับ อาร์ ซิก นะผมว่า จะเป็นคลาสหกร้อย เหมือนกันนะครับมันจะเป็น เกียร์ไม่ใช่ยังไม่ใช่ reverse สำหรับตัวรถขับมัน สะใจการสะบัดเป็นของโชว่า ปรับเสร็จ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำความเร็วนิดนึงนะครับก่อนจะออกจากไฟแดงตรงนี้ ว่า มันเป็นยังไงนะครับ ถังผมติดใจอย่างหนึ่งคือถังตรงนี้มันทำได้สวยนะมันเอาไว้รับกับตรงคางของหมวกกันน็อกพอดีนะเพื่อนๆ ท่อไม่ลั่นมากนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยล่ะนะครับระดับหนึ่งนะครับ อืมตอนนี้ โอ้โหเกียร์ใส่ไม่ดีเลยว่าตัวครอบถังนะ นะครับ อือหือ ไฟแดงโคตรนานนะ ตัวใหญ่คนนั้น ขอบคุณพี่แฟรงค์บิ๊กด็อกอีกทีนะฮะโอเคเอาสักกันเลย จะลองลองดูนะฮะว่าเป็นยังไง สักลองดู นะครับ อ่ะ ไปดูกัน โอ้โหรอบขึ้นเร็วมากเลยเพื่อนๆ รอบขึ้นโคตรเร็วครับเพื่อนๆ โอ้โหขับโคตรมัน แต่ร้อนตีนฝั่งขวานะร้อนตีนฝั่งขวา นะครับ อ้าวอ้าวอ้าวรถเยอะนะครับขับอย่างระมัดระวังนะ อือหือ รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับขับอย่างระมัดระวัง safety ถือว่า มันนะครับมันใช้ได้ มันอิหลีมันจริงๆนะครับเพื่อนๆ quickshifter ค่อนข้างที่จะ smooth นะผมชอบ ครับ อือหือ เค เค เคจริงๆนะครับเพื่อนๆ ขับ มันมากเลยครับเพื่อนๆท่อถือว่าไม่ลั่นนะนุ่มกำลังดี ไม่แน่ใจว่าพี่เขาได้ใส่อะไรนะ ใส่จุกลดเสียงหรือเปล่านะผมไม่ค่อยแน่ใจกับพ่อโยชิชุดนี้นะครับ กาดสวยงามไหมวะ สุดๆนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะก็ต้องขอขอบคุณร้าน เอ็ม ที Speed Shop นะครับร้าน บี เค Superbike แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ Big Dog Rider นะครับที่ให้รถเราไปทดสอบวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทีมงาน LM Rider และฮัมซิงนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปไว้นี้ก็สวัสดีครับ